สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ เจอกันพบกันอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่นานาทำขึ้นมาเพื่อนะคะ จะมาวิเคราะห์ดาวดวงหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะย้ายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คือเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ ก็ดาวดวงนี้นะคะ นั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะเพื่อนๆ หรือว่าภาษาอังกฤษคือดาวยูเรนัสนะคะ มีความสำคัญอย่างไรนะคะ มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งดาวดวงนี้นะคะ ถ้าให้เป็นแทนเป็นตัวเลขเนี่ย เขาจะเป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นดาวที่เป็นตัวแทนเกี่ยวกับนวัตกรรม ความเปลี่ยนแปลง พยากรศาสตร์ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวของดาวมฤตยูเนี่ยก็จะเป็นดาวที่มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ ไม่แสดงอาการนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ เอ่อ ลึกลับคาดเดาไม่ได้นะคะ เมื่อดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆของเอ่อเจ้าชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรักนะคะ หรือว่าครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลให้ต่างๆกันนะคะ เมื่อดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยนะคะ จะส่งผลนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นส่งผลไม่ค่อยดีนะคะ แต่นานาจะมาวิเคราะห์นะคะ ทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีนะคะ แล้วก็วิธีรับมือกับการย้ายของดาวครั้งนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดาวย้ายขึ้นมาเนี่ย ทุกท่านเลยนะคะ ทุกลัคนาราศีเนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะ แล้วมันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเลยนะคะ พลิกแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้นะคะ ดีเป็นร้าย ร้ายเป็นดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวตั้งรับยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยความพิเศษเขาคือเวลาเขาย้ายมาเนี่ยเขาอยู่นานค่ะ อยู่ยาวไปเจ็ดปีเลยนะคะ ซึ่งเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็หลายท่านอาจจะพบกับวิกฤตหรือว่าความเปลี่ยนแปลงอย่างๆนะคะ บางเรื่องบางราวในชีวิตนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไปฟังกันค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยนะคะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นและเราควรตั้งรับยังไงนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ นานาก็อยากจะเสนอวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยดูดวงแม่นยำขึ้นกว่าเดิม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือการดูโดยใช้ลัคนานะคะ การใช้ลัคนาเนี่ยนะคะ จะแบ่งด้วยการใช้เวลาเกิดของคุณนะคะ สมมุติว่าคุณเกิดเดือนมกราคมนะคะ วันที่สิบ อย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะคิดว่าตัวเองราศีเอ่อธนูหรือมังกรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เกิดช่วงเช้าเนี่ย ลัคนาคุณก็จะไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ลัคนาดูเนี่ยนะคะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงขึ้นมามากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ทราบลัคนาแล้วนะคะ ข้าม part นี้นะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาหรือไม่แน่ใจนะคะ ลองเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ซินแสนะคะ Z I N Z A E ค่ะ ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่เวลาเกิดไปด้วยนะคะ กดผูกดวงค่ะ ใส่โค้ดเชิญนะคะ N A N A T ค่ะ คุณก็จะทราบลัคนาที่แท้จริงของตัวเองนะคะ เมื่อทราบลัคนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นคุณยังจะได้สิทธิ์ดูดวงรายวันฟรีหนึ่งเดือนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้แพ็กเกจฟรีนี้หมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็อยากจะให้ไปเช็คลัคนาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาฟังคำทำนายค่ะ สำหรับชาวลัคนาเมษนะคะ ดาวมฤตยูครั้งเนี่ย เขาจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงินค่ะ โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเงินเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์มากๆเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างมากเลยนะคะ แบบพลิกเลยนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นพอฟังแล้วเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ แต่ให้ฟังให้จบก่อนนะคะ คุณจะได้เงินแบบว่า คือบางทีเนี่ย คุณก็จะหาเงินได้แบบมากนะคะ หาได้มหาศาลเลยในช่วงที่คุณหาได้มากก็จะหาได้มาก แต่ในช่วงที่คุณหาได้น้อย ก็จะหาได้น้อยน้อยมากนะคะ หรือแทบไม่ได้ หรือไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีช่วงตักตวงของคุณ แล้วจะมีช่วงที่แบบว่าคุณต้องใช้เงินแบบไม่ประมาท จะต้องวางแผนการเงินนะคะ นานาแนะนำว่านะคะ ในช่วงที่คุณหาเงินได้มากเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องพึงระลึกไว้เสมอว่า เอ่อ มันจะมีช่วงที่หาไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเอาเงินที่หามาได้เนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สิน เก็บออมไว้นะคะเอ่อ เป็นเงินสำรองอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ใช้เงินตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงแบบ แบบพลิกอะนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนนะคะ คาดเดาไม่ได้ ไม่ตั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดาวมฤตยูเขาอยู่ในตำแหน่งตัวตนนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งตัวตนของชาวเมษอะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมษหลายคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ที่ผ่านมา เจ็ด ปีนี้นะคะ แบบมันจะมีเรื่องในชีวิตคุณมากมายเลยที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ ทำไมนานารู้ เพราะว่าตัวนานาเองเนี่ยนะคะ ก็ลัคนาเมษเช่นกันนะคะ เกิดเดือนมกรานะคะ แต่ว่าลัคนาเมษ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ ก็บอกได้เลยว่ามีช่วงที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ มีช่วงที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะคะ ก็เหนื่อยเช่นกันนะคะ แล้วเวลาดาวย้ายครั้งนี้นะคะ เอ่อ นานาก็ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าจะได้แบบว่าพักหายใจหายคอนะคะ แต่ค่ะ แต่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ ดาวย้ายครั้งนี้นะคะ เอ่อ ด้วยความที่ปีนี้เนี่ยนะคะ ช่วงเนี้ย ครั้งนี้นะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาเดินวิปริตนะคะ เดินวิปริตยังไงก็คือเขาเดินมานะคะ เขาจะย้ายมาวันที่ เจ็ด กรกฎาคมใช่ไหม ปกติเขาจะอยู่ไปยาวไป เจ็ด ปีค่ะ แต่ครั้งนี้เขาอยู่ถึงแค่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ซึ่งก็แปลว่า ชาวเมษนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้มีโอกาสนะคะ ลองดู ลอง ลองชิมลางดูนะคะ <laughs> ลองแบบว่าลองออเดิร์ฟดู เซอร์เวย์ดูว่าย้ายมาครั้งนี้การเงินของเราเปลี่ยนไปในทิศทางไหน จะได้ เอ่อ วางแผนถูก ถูกไหมคะ แล้วเขาจะย้ายกลับนะคะ หนึ่ง ธันวาคมเนี่ยเขาจะย้ายกลับไปตำแหน่งตัวตนอีกนะคะ แล้วก็อีกประมาณ ห้า เดือนนะคะ ประมาณช่วงเดือนมีนาคม เอ่อ หกหก เนี่ยนะคะ เขาก็จะย้ายกลับมา คราวนี้อยู่ยาวไปจนถึง เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลยค่ะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็คุณก็จะมีเวลาวางแผนนะ เอาง่ายๆนะคะ ก็คำแนะนำนะคะ วิธีรับมือกับการย้ายของดาวมฤตยูครั้งนี้นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ที่นานาแนะนำไปแล้วคือการวางแผนการเงินใช้เงินให้รอบคอบนะคะ อย่าประมาทนะคะ อะไรที่มันเสี่ยงมากๆ อย่าไปลงทุนนะคะ เพราะว่ามันไม่แน่นอน มันมีสิทธิ์ที่จะได้หรือมีสิทธิ์ที่จะเสียนะคะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่เด่นนะคะ อ่า อาชีพที่เด่นที่จะได้เงินจาก เอ่อ ดาวมฤตยูแบบได้แบบเป็นกอบเป็นกำช่วงนี้เลยนะคะ ก็มีพยากรศาสตร์ มีอาชีพหมอ อาชีพเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์นะคะ สุขภาพอะไรพวกนี้นะคะ เด่นมากๆเลยนะคะ หรือว่าอาชีพที่คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าคุณไม่คิดจะทำมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถหาแหล่งเงินนะคะ จากสิ่งที่นานากล่าวไปได้เนี่ยนะคะ รับรองเลยว่าคุณมีสิทธิ์ทำเงินได้มหาศาลแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็เขาอยู่นานอะ อยู่ถึง เจ็ด ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสพลิกชีวิตได้เลยนะคะ คือดวงเนี่ยมันเป็นมันก็ส่วนหนึ่งนะคะ เอ่อ เรื่องดวงอะเป็นส่วนหนึ่งเราดูไว้เป็นไกด์ไลน์ใช่ไหม เราดูไว้เป็นแบบว่าแนวทางเฉยๆนะคะ แต่ว่าการกระทำของเราก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ พอเรารู้แล้วเนี่ยนะคะ ว่าเวลาดาวย้ายเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลอย่างไรบ้าง อะไรที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ เราก็มีเวลาที่จะวางแผนนะคะ เราก็มีเวลาที่จะโอเคทำตามดาวนะคะ ตามทางดาวแบบนี้นะคะ เขาเรียกแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยชีวิตราบรื่นขึ้นนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่า เอ่อ จริงๆแล้วนะคะ เป็นแนว มีแนวโน้มที่ดีมากๆนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวเมษนะคะ ตัวนานาเองเนี่ยนะคะ ก็ลัคนาเมษก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่ เอ่อ ดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายออกจากตำแหน่งตัวตนสักทีนะคะ แล้วก็มาในตำแหน่งการเงินเนาะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้ทุกคนจะเห็นภาพรวมนะคะ ของการย้ายในครั้งนี้นะคะ ของดาวมฤตยูนะคะคือเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เพื่อนๆเตรียมรับมือไว้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีสตินะคะ ใช้ชีวิตให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทตลอดนะคะ สำหรับใครนะคะที่ เอ่อ รู้สึกว่ามัน เอ่อ มันยังไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ แบบว่าต้องการคำตอบมากกว่านี้นะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้าไปที่ซินแสนะคะ Z I N Z A E นะคะ แล้วก็ใช้โค้ดนะคะ N A N A T นะคะ ที่นานาไว้ให้ ให้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็ลองไปนะคะ ตรวจดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แต่สำหรับใครนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเนาะ ว่าถ้าอยากนะคะ อยากจะปรึกษานะคะ ปรึกษาเรื่องดวงส่วนตัวกับนานาทำยังไงนะคะ นานาก็ได้ขึ้น เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ค่าครูนะคะ จะอยู่ตรงที่ เอ่อ ช่อง description นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเฮงปังรวยหาเงินได้ทีละมากๆเลยนะคะ เอาแบบ เอาแบบพลิกชีวิตกันไปเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อ เดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ กระแสตอบรับดีมากๆ นานาดีใจมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นานาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ